สวัสดีครับวันนี้ซ่อมแอม ยี่ห้อ เอ็ม ซี Lock ครับอาการเสียมาก็คือไม่ดังนะครับ รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแอม รุ่นนี้ซ่อมก็จะรื้อเยอะนิดนึงครับ ด้านในเครื่องก็จะประมาณนี้ครับรุ่นนี้ รื้อเยอะเลยครับรุ่นนี้เวลาซ่อมต้องรื้อรื้อทั้งเครื่องอะครับ นี้ทำ ดังเสร็จเรียบร้อยแล้ววอลลุ่มเสียอีกครับ วอลลุ่มเวลาเร่งเสียงก็ดัง คึกคักคึกคักครับ ก็ ต้องทำการ เปลี่ยนวอลลุ่มให้ด้วยครับ นี่ครับเปลี่ยนยกชุดเลยครับเปลี่ยนทั้งหมดเลย สวัสดีผู้ติดตามสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ ก็ขอขอบคุณ ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปร้านช่างเต่าบ้านหม้อนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่นำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาซ่อมร้านช่างเต่าบ้านหม้อครับ ขอบคุณครับ